สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน พี่อยากจะให้ทุกคนเห็นเมฆเห็นฟ้า แล้วเมื่อกี้นี้พี่ก็กำลังทำปลาอยู่เนาะ พี่ก็ไม่ได้จับกล้องไปถ่ายรูปเนาะ เพราะฟ้าก็ร้องอย่างหนักเลย แต่พี่ก็คิดอยู่แล้ว ว่ามันร้องแบบนี้นะ มันไม่มีฝนมาหรอก เราหันไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เมฆฝนมาดำเมี่ยมเลย มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หลายชั่วโมงตอนที่พี่ทำปลาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีฝนค่ะ อย่าฝันเลยว่าจะไม่มี ว่ามีฝน เพราะว่าเขาก็บอกอยู่ว่ามีแต่เมฆ แล้วก็ฟ้าร้องค่ะ หมามันเห่านี่มันไม่เคยกัดเนาะ ฟ้าร้องนี่ก็ไม่มีฝนหรอกค่ะ นี่ค่ะ พี่ทำปลาค่ะทุกคน เพื่อนเอาปลามาให้เนาะ พี่ก็เลยเอามาตากในสวนพริกเราเลยค่ะทุกคน น้องแมวมา น้องแมวอย่าเพิ่งมาได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายปลาก่อนได้ไหมน้องแมว นี่ มาอะไรคะ มาอะไร ฮะ มาอะไร มาอะไรเรา นั่นแหละ มาอะไร ฮะ ไม่กล้ามาใกล้หรอกค่ะ เพราะเขาคงจะ <laughs> โอ้ บิดขี้เกียจ เพิ่งตื่นบ่ จะออกล่าแล้วบ่ มานี่สิ มานี่ ไปแล้วค่ะ หมาเขา เอ้ย แมวเขา แต่เรารักค่ะทุกคน <laughs> อย่าเข้าไปเด้อ เจ้าพ่ออยู่เด้อ เจ้าพ่อไม่ชอบแมวนะ เจ้าพ่อไม่อยู่หรอกค่ะ เจ้าพ่อไปรับไอ้ลูกสาวที่ทะเลค่ะ เขาไปทะเลค่ะทุกคน นั่น ไปสอดส่องดูแล้ว <laughs> จักสิบ้านอยู่ไหนหรอก อย่าเข้าไปเด้อ เจ้าพ่ออยู่เด้อ นั่น มองใหญ่เลย แมวบ้านเขาไม่เหมือนแมวบ้านเรานะคะทุกคน แมวบ้านเขานี่อาจจะเอาตัวรอดค่ะทุกคน ไปไหนก็จับหนูจับนกกินแล้วก็ไม่กลับบ้าน ยิ่งเรามาให้ข้าวกินด้วยนะคะทุกคน แมวจะไม่กลับบ้านเลยค่ะทุกคน มานี่สิ มานี่ เร็ว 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 มานี่เร็ว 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 บ้านเจ้าอยู่ไส บ้านอยู่ไส บ้านน่ะอยู่ไหน บ้านน่ะนะ บ้านน่ะอยู่ไหน บ้านน่ะนะ ตัวผู้หรือตัวเมียวะ รู้จักกันมานานแล้ว ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เหม็นปลาบ่ เพราะทำปลาเกือบหลายโลนะเมื่อกี้นี้ เพราะเพื่อนเอาปลามาให้ค่ะทุกคน พี่ก็เลยต้องรีบทำก่อน ก่อนที่มันจะเน่าค่ะ มานี่สิ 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 น้องแมว น้องแมวของใครวะ แมวของใครวะ แมวของใครวะ งิวงิวงิว แมวเขา <laughs> แต่เรารักค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ มาแล้วก็ไป <laughs> มาแล้วก็ไป ได้กลิ่นปลาหรือเปล่า เพราะว่าพี่ทำปลาอยู่ค่ะทุกคน แล้วพี่ก็เอาปลามาตากไว้ในบ้านนี้ เอ้า มันคือสี นี่ค่ะ พี่เอาปลามาตากในนี้มันร้อนดีค่ะทุกคน แล้วก็ปิดฝาเลย แมงวันมันจะได้ไม่เข้า เออ มันติดกันนี่หว่า นี่ค่ะ ต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้ก่อน นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาไม้มาค้ำ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแมงวันเข้าไปขี้ใส่ เพราะว่าปลามันกำลัง เอ้ย นั่นเนาะ พี่คลุกเกลือแล้วพี่ก็ตากค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน นี่ ถ้าพริกเราไม่ขึ้นก็เอาไว้ตากปลาเลย และอีกหน่อยถ้าพี่ไปหากุ้งได้นะทุกคน พี่ก็จะตากกุ้งในนี้แหละค่ะ นะ แล้วก็ทำกุ้งแห้งไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย